สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MOTOBIKE SOLO นะครับไลฟ์สไตล์คุยกันสบายๆสารพันสาระในแวดวงรถเครื่องหรือมาคลิปนี้เราจะมาขึ้นยาน time machine ย้อนรอยไปเรื่องราวเกี่ยวกับ มอเตอร์สปอร์ตต่อนะครับรถแข่งในตำนานของ Honda อีกรุ่นหนึ่งคือ Honda Six หรือ Honda RC166 ซึ่งถือว่าเป็นรถแข่งระดับตำนานที่สร้างชื่อให้กับ Honda นะแล้วก็เรื่องราวของนักแข่งที่กลุ่มบังเหียนพร้อมนำพา RC166 สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเขาและก็ Honda โดยจะแบ่งเป็น2ช่วงนะครับช่วงแรกนี้ผมจะพูดเรื่องราวภาพรวมๆทั้งส่วนของนักแข่งไมค์เฮวูดและก็รถแข่ง RC166 และก็เรื่องราวของ Honda บนเส้นทางมอเตอร์สปอร์ตเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับและก็ช่วงที่2จะให้ผู้ช่วยของผมมาเล่าสรุปขมวดปมเรื่องราวของ Honda RC166 นะครับว่ามันมีความเป็นมายังไงเรื่องราวมันเกิดขึ้นยังไงนะครับคลิปนี้ก็คงจะยาวสักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อรบกวนเวลาทุกท่านด้วยเด้อครับหลายคนถ้านึกถึงไมค์เฮวูดเนี่ยหลายคนอาจจะคิดถึงเมื่อไมค์เฮวูดนั่งกุมบังเหียนดูคาตี้หรือบนหลัง MV Agusta นะครับซึ่ง เฮวูดนี่ก็ได้ขี่มาทั้ง2แบรนด์นี้มาก่อนกุมบังเหียนมาก่อนบนโลดแล่นอยู่บนเส้นทางการแข่งขันนะครับแต่แน่นอนว่าคนเหล่านั้นก็คงจะคิดถึงไมค์เฮวูดที่มาสร้างชื่อเสียงให้กับ Honda โดยเฉพาะบนหลังม้าศึกรหัส RC166 หรือ Honda Six นี่แหละครับซึ่งถือว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่เปิดปฏิวัติวงการทั้งหมดที่ Honda จัดให้ในสังกัดของเฮวูดในยุคปี 60 นะครับไม่มีคันไหนที่จะงดงามไปกว่า RC166 จริงๆสายพันธุ์ RC นี่ของ Honda รูปทรงจะคล้ายๆกันหมดรถยุคเก่าก่อนยุค 60 นะและก็ RC166 นี่แหละที่ ไมค์เฮวูดพามันคว้าแชมป์โลกทั้ง 205C ในปี 196 และก็ปี 1967 ด้วยนะครับ 1967 นะเขาพามันคว้าทั้งคว้าแชมป์คว้าชัยชนะในปี 1967 นะทั้ง 250 และก็ 350 นะครับซึ่งในปี 67 นี้เป็นเพียง 3 สนามเท่านั้นก่อนที่ Honda จะประกาศยุติบทบาทของทีมในการเข้าร่วมการแข่งขันเวิลด์กรังปรีในยุคนั้นมีชื่อว่าเวิลด์กรังปรีนะครับยังไม่ใช่โมโตจีพีนะครับโมโตจีพีมาเริ่มมาช่วงยุค 2000 หลังจากที่ Honda ประกาศยุติบทบาทแต่ก็มีบางแหล่งข่าวบอกว่า Honda ไม่ได้ยุติบทบาททั้งหมดในการแข่งขันมอเตอร์ไซค์กรังปรีในปี 1967 เสียทีเดียวเพราะมีการเปลี่ยนถือว่า Honda เป็นการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์และถอนทีมจากการแข่งขันในบางรุ่นเท่านั้นเองซึ่งช่วงเวลาดังกล่าวทำให้ชื่อเสียงของ Honda ในด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆและความเป็นเลิศในการแข่งขันบนเวทีระดับโลกยังยิ่งมั่นคงยิ่งขึ้นและ Honda ก็มุ่งไปพัฒนารถแข่ง F1 แทนด้วยนะครับ Honda ถอนตัวจากการแข่งขัน มอเตอร์ไซค์กรังปรีนะครับปี 196 เพื่อมุ่งเน้นทรัพยากรไปที่การแข่งขันรถสุด F1 มากกว่าในขณะเดียวกัน เมื่อ Honda ประกาศยุติบทบาทในการแข่งขันมอเตอร์ไซค์กรังปรีแหล่งข่าวบอกว่า Honda ได้จ่ายเงินให้ไมค์เฮวูดตอนนั้นเป็นเงินถึง 50,000 ปอนด์หรือเทียบเท่าปัจจุบันก็ประมาณหรือ 2.2 ล้านบาทนะครับในปัจจุบันถ้าข้อมูลผิดพลาดยังไงก็ขออภัยนะครับในตอนนี้นะเพื่อมาให้เขาขี่ให้กับทีมอื่นในสุดท้าย ไมค์เฮวูดก็กลับมาสร้างตำนานอีกครั้งบนหลังดูคาตี้ 900 SS ในการแข่งขัน Isle of Man TT เมื่อปี 1978 นั่นเองนะครับนั่นเป็นเกร็ดบางเสี้ยวเดี๋ยวค่อยไปต่อกันอีกข้ามมายุค 80 90 Honda กับเส้นทางขุมพลัง 2 จังหวะซึ่งในเวลาต่อมาเมื่อ Honda หลังจากยุติการแข่งขันยุติบทบาทในปี 1967 ยุค 80 90 Honda ก็กลับมาสู่โลกการแข่งขันมอเตอร์ไซค์อีกครั้งก็คือการทำเครื่องยนต์ 2 จังหวะในรุ่น 500 cc โดยมีม้าศึกสายพันธุ์ NS 500 cc นี่แหละครับที่มีความแตกต่างจากเครื่องยนต์ 4 จังหวะที่เคยทำมาทั้งหมด NS 500 ประสบความสำเร็จอย่างมากแต่การเปิดตัว NS 500 NSR ใน 500 ปี 1964 ถือเป็นจุดหนึ่งที่แท้จริงที่สร้างชื่อให้กับ NSR กลายเป็นรถเครื่องที่โดดเด่นนะครับในประเภทเครื่องยนต์ 2 จังหวะ NSR 500 กลายเป็นหนึ่งในรถที่โดดเด่นที่สุดในประวัติศาสตร์กรังปรีก็ได้โดยคว้าแชมป์ในได้หลายรายการและก็ได้รับชัยชนะในการแข่งขันหลายครั้งนักบิดอย่างเฟรดดี้สเปนเซอร์เวนการ์ดเนอร์แล้วก็มิกดูฮานต่างก็ขับ NSR 500 จนประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่โดยดูฮานคว้าแชมป์โลก 500 cc ได้ถึงหา 5 สมัยให้กับ Honda ช่วงปี 1994 ถึง 1998 ก่อนที่กฎกติกาจะเปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์ 4 จังหวะทั้งหมดอีกครั้งนะครับถือได้ว่าเป็นยุคการฟาดฟันด้วยกัน 4 จังหวะล้วนๆประมาณปี 2000 จนมาถึงปัจจุบันอย่างที่เราได้เห็นได้ทราบกันนะครับย้อนกลับมาที่ไมเคิลสแตนลีย์เบลลี่เฮวูดชื่อค่อนข้างยาวเรียกง่ายๆว่าไมเคิล ไมเฮวูดกันละกันครับเขาคว้าแชมป์ระดับชาติของอังกฤษมาแล้ว 7 รายการและก็แชมป์ GP อีกมากมายเมื่อเขาเซ็นสัญญากับ Honda ตั้งแต่ปี 1961 เดิมทีเขาเซ็นสัญญาจะลงแข่งเฉพาะ Isle of Man TT แล้วก็คว้าชัยชนะในรุ่น 125 250 cc นะครับนำหน้านักบิดโรงงาน Honda อย่างจิมเลดแมนทอมฟิลลิปลุยจิเทเวลี่ทำให้ เฮวูดได้เข้าแข่งในรุ่นโรงงานเต็มตัวเฮวูดคว้าแชมป์โลกให้กับตนเองและ Honda เป็นครั้งแรกในปี 1966 นะครับ Honda 1966 นั้นตัวแสบก็อย่างที่บอกนะคือสายพันธุ์ของ RC 166 เครื่องยนต์ 6 สูบ 250 cc นะครับถือว่าไม่ธรรมดานะหลังจากที่คลิปที่แล้วผมเสนอเครื่องยนต์ 5 สูบ 125 cc ตอนนี้เราไปดู 6 สูบ 250 cc ของ Honda ที่เปิดตัวช่วงกลางปี 1965 แต่แข่งปี 1966 เพื่อตอบสนองโดยตรงต่อเครื่องยนต์ 2 จังหวะของคู่แข่งนั่นเองนะที่มาแรงยุคนั้นก็คือรถของแบรนด์ของค่ายส้มเสียงยามาฮ่าที่ขับโดยฟิลิปที่คว้าชัยชนะมาได้และก็เป็นแชมป์โลกนะครับเดี๋ยวผมจะเสนอในตอนต่อๆไปสำหรับรถคันแรงในตำนานของยามาฮ่านี้ด้วยกันเครื่องยนต์ของ RC166 นี่ถือว่าเป็นผลงานชิ้นเอกนะเครื่องยนต์ทำด้วยแมกนีเซียมหล่อของโดยวิศวกรหนุ่มโซอิชิโรอิริมาจิรินะครับซึ่งเขาก็ไปเอาชิ้นส่วนหลายชิ้นส่วนมาจากอเมริกาด้วยนะแล้วก็มาพัฒนาต่อในญี่ปุ่นนะครับสำหรับ เครื่องยนต์ที่โซอิชิโรอิริบาจิริชื่อคล้ายมอลฮอนด้าเลยนะเขาใช้คาบูของไคฮิน22 มิล6ตัววาล์วขนาดเล็ก24ตัวและก็ระบบเกียร์7 speed นะครับลูกสูบก็ลูกกระติ๊ดเดียวเขาบอกดูภาพประกอบผมเอาภาพประกอบที่เขาเทียบกับกลักฟิล์มให้ดูด้วยนะครับเครื่องของ6สูบ210 cc เร่ง speed ได้ถึง 18,000 รอบต่อนาทีนะก็ดีดแรงม้าออกมาได้60แรงม้านะครับน้ำหนักของรถอยู่ที่ประมาณ210 ปอนด์ความเร็วของรถที่ทำได้คือ150 ไมล์ต่อชั่วโมงนะเฮวูดเข้ามาขี่ Honda นี่เขาก็ถือว่าเป็นนักแข่งคนหนึ่งที่ให้ข้อมูลทาง Honda นะครับเช่นเขามาเปลี่ยนโช้คหน้าของ RC16 บอกว่าต้องใช้ของแบรนด์เกอร์ลิงนะครับมีการเพิ่มช่วงความยาวของรถอีก 3.5 นิ้วโครงสร้างเฟรมก็ปรับใหม่รวมทั้งการเครื่องยนต์หลายๆจุดนะความเห็นของเฮวูดก็มีผลต่อ Honda หลังจากนั้นภายใต้การชี้นำของเฮวูดบนรถ RC16 ซึ่งก็มีเฟรมที่ยาวขึ้นและก็แข็งแกร่งขึ้นการควบคุมได้แม่นยำขึ้นนะผลลัพธ์นั้นเกิดขึ้นทันทีเขาเฮวูดก็คุมบังเหียน RC16 เข้าคว้าชัยชนะในการแข่งขันจีปรีครั้งแรกในบาร์เซโลนาและก็คว้าชัยชนะในการแข่งขันชิงแชมป์โลก210 ซีในปี 1966 โดยคว้าชัยชนะทั้ง 10 ครั้งจากการแข่ง 10 สนามด้วยกันในปี 1966 นอกจากนี้ไมค์เฮวูดก็ยังคว้าแชมป์โลก310 ซีควบคู่กันด้วยในปี 1967 นะรวมทั้ง210 ซีในปี 1967 ซึ่งในปี 1967 นี้ Honda ไม่ได้แข่งครบทุกรายการทุกสนามนะครับเพราะว่า Honda ประกาศยุติบทบาทการแข่งขันก็ช่วงกลางปี 1967 มาแล้วนะครับและจากการที่ไมค์เฮวูดคว้าชัยชนะจนเป็นแชมป์ได้เนี่ยก็ทำให้ชัยชนะของเขาได้เป็นหน้าที่เป็นที่น่าพึงพอใจเหนือเกียโคโมอากอสตินีที่คุมบังเหียน MV นะครับคนนี้เขาหลายคนคงรู้จักดีสำหรับอากอสตินีนะซึ่งถือเป็นคู่กัดต่างค่ายในสมัยนั้นนะช่วงปี 1967 นี่ทั้งคู่นี่ถือว่าบี้กันตลอดนะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับเรื่องราวของ RC 166 เนี่ยนะครับเดี๋ยวฟังต่อจาก หนุ่ม AI เขาจะมาสรุปขมวดปมให้นะครับสำหรับไมค์เฮวูดเองเขาเสียชีวิตเมื่อปี 1981 นะขณะที่เขาขับรถไปพาลูกๆไปทานอาหารเย็นก็เจอรถบรรทุกขับปาดหน้านะครับก็ทำให้ลูกชายของเขาได้เสียชีวิตทันทีนะครับคือมิเชลส่วนอีกคนเดวิดรอดชีวิตมาได้ส่วนตัวไมค์เฮวูดมาเสียชีวิตในวันต่อมานะน่าเสียดายนะขณะนั้นเขามีอายุเพียง 40 ปีเท่านั้นสำหรับนี่ก็เป็นเรื่องราวบางเกตบางเสี้ยวบางมุมที่ผมเก็บมาเล่าสู่กันฟังส่วนเรื่อง Honda กับวงการมอเตอร์สปอร์ตตั้งแต่เริ่มมาผมก็จะได้นำเสนอเป็นต่อๆไปนะครับอีกตอนหนึ่งเนาะถ้าใครสนใจฟังก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ตั้งแต่ยุคเริ่มแรกที่ Honda เข้าสู่ แวดวงของการแข่งขันกลางปีนะครับโอเคนะครับเชิญรับฟังรับชมต่อเรื่องราวที่หนุ่ม AI เขาจะมาสรุปให้ฟังเขาเป็นผู้ช่วยของผมนะครับสรุปให้ฟังเกี่ยวกับและก็ขมวดปมของ Honda RC166 ให้ฟังโอเคนะครับถ้าไหนสนใจก็รับชมรับฟังได้นะรับชมรับฟังแล้วก็มีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้มาเล่าสู่กันฟังได้ใครมีข้อมูลอะไรก็แชร์กันมาได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังให้กำลังใจผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเสียงผมก็ไม่ค่อยดีช่วงนี้อายุเยอะคอก็แหบแห้งๆอย่างที่ท่านได้รับฟังนะครับเสียงอาจจะไม่เพราะเหมือนหนุ่ม AI นะโอเคนะครับ
ขอบคุณครับพี่หม่อม ผมรับช่วงไม้ต่อเลยนะครับ และสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน คลิปนี้ผมจะอาสาพาไปพบกับเรื่องราวที่เป็นอีกตำนานหนึ่ง บนโลกมอเตอร์สปอร์ต2ล้อ เป็นม้าสายพันธุ์แข่งของค่ายปีกนก Honda กันต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้จะเป็นเรื่องของ Honda RC66 รถแข่งคันแรงที่ Honda พัฒนามา เพื่อสยบม้าสายพันธุ์2จังหวะ ที่เป็นคู่แข่งในยุคนั้น ต้องหมอบ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมด ผมกับพี่หม่อมช่วยกันสืบค้นหาเรื่องราวมานำเสนอ มีสิ่งใดขาดตกบกพร่อง ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อครับ เชิญคอรถแรง และท่านที่ชื่นชอบเรื่องราวย้อนยุค รับชม รับฟังได้เลยนะครับ บอกก่อนนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวสักหน่อยนะครับ เพราะไม่อยากจะย่อมาก พี่หม่อมกับผมมีความเห็นตรงกันว่า เดี๋ยวจะขาดอรรถรสไปนะครับ แต่ก็จะขมวดปมให้กระชับ เนื่องจากแหล่งข้อมูลนั้นมีมากและมาจากหลายแหล่ง ก็ขอขอบคุณทุกแหล่งข้อมูลบนโลกอินเทอร์เน็ต ทั้งเรื่องราวและรูปภาพไว้ด้วยนะครับ ไปกันเลย การแข่งขันกลางปลีได้ก้าวเข้าสู่การปฏิวัติในช่วงต้นทศวรรษ 1960 ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปหลังจากที่เอิร์นส์ เดกเนอร์ นักบิดและวิศวกรของ MZA ออกจากเยอรมนีตะวันออกในปี 1961 และนำความลับในการปรับแต่งเครื่องยนต์ 2 จังหวะของวอเตอร์ คาอาเดน ไปให้กับซูซูกิ โดยตรง ซึ่งตอนเพื่อคนอื่นๆทั่วโลกได้รู้ว่าคลื่นแรงดันไอเสียนั้น สามารถปรับเปลี่ยนเพื่อสร้างแรงม้ามหาศาลได้อย่างไร ทุกคนจึงเริ่มพัฒนาเครื่องยนต์ 2 จังหวะเพื่อการแข่งขัน ในขณะที่มรฮอนด้าหรือเจ้าพ่อโซอิชิโร่ฮอนด้าเป็นข้อยกเว้น เพราะเขาเน้นแต่เครื่องยนต์ 4 จังหวะ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาได้แสดงเจตนาจำนงต่อสาธารณะ ว่า Honda จะใช้เครื่องยนต์ 4 จังหวะ เพราะเสียงเงียบกว่า เผาไหม้กระอาดกว่า และมีประสิทธิภาพมากกว่า อีกทั้งเนื่องจากความพยายามในการแข่งขันของ Honda นั้น มีขึ้นเพื่อพัฒนาการออกแบบผลิตเท่านั้น วิศวกรการแข่งขันของพวกเขาจึงต้องหาวิธีใหม่ๆ เพื่อใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี 4 จังหวะให้มากขึ้น โดยไม่สนใจที่จะพัฒนาเครื่องยนต์แบบ 2 จังหวะ ในเรื่องนี้ในภายหลังในยุค 80-90 Honda ก็มีเครื่องยนต์ 2 จังหวะที่พัฒนาสู่แทร็กการแข่งขัน ซึ่งมร Honda นั้นต้องฝืนอนุมัติให้วิศวกรทดลองพัฒนาเครื่องยนต์ 2 จังหวะตามคำขอร้อง และก็สามารถคว้าชัยชนะได้ ทำเอาคู่ต่อสู้บนลานประลองมึนตึบมองกันตาปริบๆในตอนนั้น เพราะ Honda ไม่ได้มีความช่ำชองเครื่อง 2 จังหวะ แต่พอมาทำก็สามารถทำได้ดีซะงั้น แต่ก็เป็นเพียงช่วงสั้นๆสำหรับการพัฒนาเครื่อง 2 จังหวะ ที่อยู่ในยุค 80-90 ที่เฟรดดี้ สเปนเซอร์คว้าแชมป์โลกในรุ่น 250 และ 500 ปี 85-86 ต่อมาก็ถึงสมัยดูฮานกุมบังเหียนรุ่น 500 ครับ ย้อนกลับมาเรื่องที่จะนำเสนอกันในคลิปนี้ พวกเขาคือทีมวิศวกร Honda มีการที่ต้องทำเป็นโจทย์ใหญ่และยากยิ่ง แต่ก็ต้องทำด้วยจิตวิญญาณนักสู้ เมื่อพวกเขารู้ว่าการหมุนเพลาข้อเหวี่ยงในเครื่องยนต์ 2 จังหวะทุกครั้ง คือจังหวะกำลัง โดยมีคลื่นแหล่งดันไอเสียที่คอยดูดไอเสีย ในขณะที่เครื่องยนต์ 4 จังหวะจะผลิตพลังงานได้ ก็ต่อเมื่อเพลาข้อเหวี่ยงหมุนสลับกันทุกครั้งเท่านั้น การหมุนหนึ่งครั้งจะสูญเปล่าไปกับการปล่อยก๊าซที่หมดแล้ว วิธีเดียวที่พวกเขารับรู้และต้องทำมันขึ้นมา จะผลิตพลังงานได้เท่ากัน คือต้องเพิ่มความเร็วเครื่องยนต์เป็น 2 เท่า แต่จะทำได้อย่างไรโดยไม่ขาดความน่าเชื่อถือ วิธีการแก้ปัญหาอย่างหนึ่ง ที่วิศวกร Honda ค้นคว้าเจอและจบ ก็คือการย่อขนาด กระบอกสูบที่เล็กกว่า จะมีรูเจาะที่เล็กกว่าทำให้มีช่วงชักสั้นลง และเครื่องยนต์มีความเร็วที่สูงขึ้น โดยไม่เสี่ยงต่อการเสียหายของตลับลูกปืนก้านสูบ วาล์วเล็กๆ 4 วาล์วมีพื้นที่สัมผัสเท่ากับ 2 วาล์วแต่มีแรงกดวาล์วสปริงน้อยกว่า นี่คือสูตรใหม่ของ Honda สำหรับการพัฒนาเพื่อสร้างความสำเร็จบนเครื่องยนต์ 4 จังหวะในสนามแข่งยุคนั้น ซึ่งประกอบด้วยกระบอกสูบเล็กจำนวนมาก หัววาล์ว 4 ตัว และความเร็วเครื่องยนต์ที่เหนือชั้น ทฤษฎีนี้ถือเป็นทฤษฎีที่ชาญฉลาดและแปลกใหม่ในเวลานั้น และ Honda ก็สามารถพิสูจน์ให้โลกได้รับรู้ และเห็นคือการคว้าแชมป์โลกในรุ่น 125cc 250cc และ 350cc ในปี 1962 ปีถัดมา และคว้าแชมป์ในรุ่น 250 และ 350cc อีกครั้งในปี 1963 สืบเนื่องมาจากในปี 1964 คู่แข่งเริ่มไล่ตามทัน แบบว่ารู้ทันกันนะ โดยเฉพาะในคลาส 250cc ซึ่งคู่แข่งใช้เครื่องยนต์ 2 จังหวะ และคู่แข่งเอาชนะเครื่องยนต์ 4 สูบของ Honda RC161 ได้เป็นประจำ วิศวกรที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลการฟื้นฟูแพลตฟอร์ม 250cc คือโซอิชิโร่ อิริมาชิริ วิศวกรวัย 24 ปี ทฤษฎีที่นำเสนอวิธีการแก้ปัญหาของอิริซังหนุ่ม เขาบอกว่ามันช่างง่ายมาก ในเวลาต่อมา นั่นก็คือการเพิ่มกระบอกสูบ โห my god มันสุโกยมาก สุดยอดมาก บนรุ่นรหัส RC165 ที่เขาสร้างขึ้นในตอนแรก ซึ่งขุมพลังที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ 6 สูบเรียง พร้อมคาร์บูเรเตอร์ 6 ตัว และ 24 วาล์วถือเป็นผลงานทางวิศวกรรมที่เกิดขึ้นอีกครั้ง เครื่องยนต์ 6 สูบไม่กว้าง ไม่ใหญ่เทอะทะไปกว่าเครื่องยนต์ 4 สูบ มันเป็นเครื่องยนต์ 6 สูบใหม่ที่มีขนาด compact กว้างเพียง 14 นิ้วเท่านั้น มันต้อง 6 สูบเท่านั้นสำหรับบล็อกขุมพลังที่พัฒนามาจากบล็อก 4 สูบเดิม ที่โดนคู่แข่งไล่ล่าจนเอาชนะได้ และรถแข่งคันใหม่ที่เสร็จสมบูรณ์นั้นคือ บล็อก 6 สูบ แคบกว่าเครื่องยนต์ 2 สูบของคู่แข่ง ที่แข่งขันกัน บล็อกกระบอกสูบหล่อขึ้นมา เป็นส่วนหนึ่งของห้องข้อเหวี่ยงด้านบน และกระบอกสูบ 3 สูบแต่ละชุด จะใช้หัวสูบร่วมกันเพื่อซีลได้ดีขึ้น คาร์บูเรเตอร์เคชิน 22 มิล ราวสไลด์ แต่ละตัวใช้หัวฉีดเชื้อเพลิง และอากาศเล็กๆ 5 ตัว แทนหัวฉีดใหญ่ และคาร์บูเรเตอร์ด้านในทำงานเข้มข้นขึ้น เพื่อช่วยในการระบายความร้อนของเครื่องยนต์กำลังเครื่องยนต์สูงสุดเกิน 60 แรงม้า ที่รอบเครื่องยนต์สูงสุด 18,000 รอบต่อนาที รหัส RC165 สุดยอดความลับเปิดตัวครั้งแรกที่มอนซาในช่วงกลางฤดูกาล โดยส่งเข้าการแข่งขันในชื่อ 3 RC164 เพื่อแสดงให้เห็นว่าเป็นเพียงวิวัฒนาการของเครื่องยนต์ 4 สูบเท่านั้น Honda ยังส่งไปยังอิตาลี โดยติดตั้งท่อไอเสียเพียง 4 ท่อ หลอกผู้พบเห็นว่าเป็น 4 สูบ เพื่อปกปิดตัวตนให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ไม่มีใครสนใจรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่นี้ จนกระทั่งจิมเรดมัน สตาร์ทเครื่องในซ้อมครั้งแรก ทันทีที่ทุกคนได้ยินเสียงเครื่องยนต์ 6 สูบกองลั่น พวกเขาก็รู้ว่ามันพิเศษยิ่งยิง ด้วยความเร็วสูงสุดกว่า 150 ไมล์ต่อชั่วโมง เครื่องยนต์ 6 สูบของ Honda แซงหน้าเครื่องยนต์ 2 จังหวะของคู่แข่งต่างสายพันธุ์ แต่เป็นเผ่าพันธุ์ซามูไรเช่นกัน ได้อย่างง่ายดาย แต่ความน่าเชื่อถือก็เป็นปัญหาเช่นกัน เครื่องยนต์ยังควบคุมได้ไม่ดีเท่าที่ควร หลังการแข่งขันจบลง RC165 ชนะการแข่งขันที่ 2 ในรายการเจแปนิสกลางปีที่สนามซูซูกะของ Honda แต่ในตอนนั้นคู่แข่งก็ได้แชมป์ไปแล้ว จาก RC165 อัปเกรดใหม่คือ RC166 ความสำเร็จที่แท้จริงมาเกิดขึ้นในปี 1966 เมื่อไมค์เฮลวูดกลับมาที่ Honda อีกครั้ง หลังจากไปอยู่กับ MV มา 4 ปี และพอมา Honda กุมบังเหียนเครื่องยนต์ 6 สูบ ที่ควบคุมได้ยากสำเร็จหลังจากทดลองขี่ RC165 เป็นครั้งแรก เฮลวูดได้เกาะข้อมูลความเห็นของม้าศึก RC165 โดยได้ขอให้ช่างถอดโช้คหลังที่ผลิตโดย Honda ออก เพื่อเขาจะสามารถตรวจสอบ เมื่ออยู่ในมือแล้ว มีรายงานว่าเขาโยนโช้คลงไปสระข้างๆ และเรียกร้องให้เปลี่ยนด้วยโช้คของเกอร์ลิงส์ แฮลวูดยังสั่งให้ออกแบบเฟรมใหม่ทั้งหมด โดยใช้ท่อที่แข็งแรงกว่า และฐานล้อยาวขึ้น 3.5 นิ้ว ระบบระบายความร้อนเพิ่มเติมทำได้โดยการใช้ตัวระบายความร้อนแบบน้ำมัน หรือ oil cooler เครื่องยนต์ครีมเพิ่ม และช่องเจาะที่หัว เพื่อช่วยเรื่องของการระบายความร้อนในเครื่องยนต์ และนี่ก็กลายมาเป็นรุ่นที่มีการพัฒนาขึ้นใหม่ ภายใต้รหัสคือ RC166 เป็นรุ่นที่ 2 ที่อัปเกรดใหม่ พิสูจน์ปราว่า คุ้มค่าเมื่อไมค์แฮลวูดพุ่งทะยานสู่การชัยชนะในการแข่งขันกลางปีครั้งแรกของปีที่บาร์เซโลนา และรักษาระดับความเร็วได้ตลอดทั้งฤดูกาล โดยคว้าแชมป์โลกในปี 1966 ด้วยการคว้าแชมป์ 10 ครั้งจากการแข่ง 10 ครั้ง เขาทำซ้ำได้อีกครั้งในปี 1967 ซึ่งแทบจะครองความเหนือกว่าได้เกือบเท่าๆกัน แฮลวูดอาจคว้าได้ 3 ใน 3 ครั้งในปี 1968 หาก Honda ไม่ประกาศในเดือนกุมภาพันธ์ของปีนั้นว่า จะถอนตัวจากการแข่งขัน GP อย่างสมบูรณ์ เพื่อมุ่งเน้นทรัพยากรไปที่การแข่งขันรถยนต์สูตร 4 แถม จะเห็นได้ว่าทศวรรษที่ 60 ถือเป็นยุครุ่งเรืองของการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์ระดับกลางปรี ซึ่งก่อให้เกิดนวัตกรรมทางเทคโนโลยีที่กล้าหาญและการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมที่สุด Honda เป็นศูนย์กลางของทั้งหมด และบริษัทก็ได้รับประโยชน์เป็นอย่างมาก เทคโนโลยีที่พัฒนามาระหว่างทาง ไปสู่การคว้าแชมป์โลก 18 รายการ และการแข่งขัน 137 รายการ ระหว่างปี 1961 ถึง 1967 กลายเป็นวัตถุดิบหลักที่ใช้ในการผลิตเครื่องจักรในทศวรรษต่อมา เฉกเช่นรถขนาดใหญ่อย่าง CB750 ของ Honda ที่เปลี่ยนโลก ซึ่งเปิดตัวในปี 1968 ถือเป็นตัวบ่งชี้แรกที่แสดงให้เห็นว่า นี่คือการใช้เวลาและเงินอย่างคุ้มค่าของการพัฒนารถ Product Bike ที่ถือเป็นอานิสงส์ส่วนหนึ่งที่ได้รับมาจากสนามแข่งของ Honda
ครับ จะเห็นว่าม้าสายพันธุ์แข่ง Honda RC166 ซึ่งถือเป็นรถแข่งในตำนานเฉกเช่นอีกหลายรุ่น ทั้งที่เกิดขึ้นในยุคเดียวกัน และในเวลาต่อๆมา บนความเป็น Honda RC166 นั้น ซึ่งถือเป็นรถแข่งที่มีชื่อเสียงที่สุดรุ่นหนึ่งก็ว่าได้สำหรับค่ายปีกนก Honda ในประวัติศาสตร์การแข่งขัน RC166 ที่ได้รับการพัฒนาขึ้นในช่วงทศวรรษ 1960 โดยแผนกแข่งรถ โดยวิศวกรของ Honda เครื่องยนต์ 6 สูบ 250 ซีซี ที่ครองความเป็นเจ้าสนามกลางปลีระดับโลก และยังสร้างมาตรฐานใหม่ในด้านความเร็ว พละกำลัง และความคล่องตัวบนตัวรถ แน่นอนว่าในยุคนั้น บนเส้นทางของการค้นคว้าพัฒนา Honda RC166 ยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นเลิศด้านวิศวกรรม และคือมรดกแห่งการแข่งขัน และความมุ่งมั่นในการสร้างสรรค์นวัตกรรมของ Honda การออกแบบและคุณสมบัติเด่นบน Honda RC166 ที่พัฒนามาจากรุ่น RC165 ถือได้ว่า Honda RC166 ได้รับการออกแบบมาให้เป็นรถที่เปลี่ยนโลกของการแข่งรถเครื่อง โดยสร้างขึ้นเพื่อแข่งขันในรุ่น 250 ซีซี ของสนามแข่งกรังปรี RC166 มาพร้อมเครื่องยนต์ 6 สูบ ซึ่งถือเป็นนวัตกรรมใหม่สำหรับยุคนั้น เครื่องยนต์ถูกสร้างขึ้นให้ กระบอกสูบแต่ละสูบทำมุม 45 องศา ทำให้เครื่องยนต์มีรูปร่างที่แคบลง หรือเป็นแบบคอมแพคครึ่งหนึ่ง แน่นอนว่ามันมีผลต่อช่วยลดแรงต้านอากาศ และปรับปรุงหลักอากาศพลศาสตร์ Honda RC166 ไม่เพียงแต่ทรงพลังและรวดเร็วเท่านั้น แต่ยังมีน้ำหนักลดและคล่องตัวอีกด้วย โดยการออกแบบที่เพรียวบางและลู่ลม และเทคโนโลยีล้ำสมัย RC166 จึงเป็นผลงานชิ้นเอกด้านวิศวกรรมและงานฝีมือที่แท้จริงที่เกิดขึ้น และพิสูจน์ผลงานที่ยอดเยี่ยมในยุคนั้นเช่นกัน ก็ถือเป็นเส้นทางสู่การพัฒนาในยุคต่อๆมาอีกด้วยเช่นกัน สมรรถนะและความสำเร็จในการแข่งขันของ Honda RC166 Honda RC166 ไม่เพียงแต่เป็นรถที่น่าทึ่งเท่านั้น แต่เป็นกำลังที่สำคัญที่ต้องจับตามองบนสนามแข่ง ตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกในปี 1966 จนถึงการแข่งขันครั้งสุดท้ายในปี 1967 RC166 สร้างสถิติใหม่ด้านความเร็วและกำลัง ด้วยความเร็วสูงสุดกว่า 150 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และดีดม้าออกมา 60 แรงม้า หรือ 44 กิโลวัตต์ ที่ 18,000 รอบต่อนาที การควบคุมที่คล่องตัวและการเร่งความเร็วที่ตอบสนองทำให้การขับขี่เป็นไปด้วยความสนุกสนาน มันมีพลังแบบเหลือๆล้นดีกรีอย่างน่าทึ่งเป็นอย่างยิ่ง หลังจากที่ทางไมค์เฮลวูดให้ข้อมูล และเขาก็สามารถกุมบังเหียนนำพามันไล่ล่าเก็บชัยชนะสนามแล้วสนามเล่า เครื่องยนต์ 6 สูบสร้างเสียงอันเป็นเอกลักษณ์ ฟังดูลื่นหู ต่างจากเสียงของเครื่องยนต์ที่เป็น 2 จังหวะ ที่แฟนๆของรถแข่งทั่วโลกต่างจดจำได้ทันที ถือได้ว่า Honda RC166 ยังคงเป็นรถแข่งที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดรุ่นหนึ่งในประวัติศาสตร์ และตำนานของรถรหัส RC166 ยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ที่ชื่นชอบม้าสายพันธุ์แข่ง คอรถแรง และวิศวกรหลายชั่วขณะ มาถึงบทสรุปกันครับ Honda RC166 เป็นรถแข่งที่ทรงพลังในยุคนั้น มันเป็นมากกว่ามอเตอร์ไซค์ธรรมดาคันหนึ่ง เพราะเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความเฉลียวฉลาด ความหลงใหลและความมุ่งมั่นของวิศวกรและนักบิดที่ทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้น ตั้งแต่การออกแบบและเทคโนโลยีล้ำสมัย จนถึงความสำเร็จในการแข่งขันที่ไม่มีใครเทียบได้ RC166 ถือเป็นตัวอย่างอันโดดเด่นของความมุ่งมั่นของ Honda ในการสร้างความเป็นเลิศและนวัตกรรมที่ล้ำสมัยในยุคนั้น ปัจจุบัน Honda RC166 ยังคงเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ทุกคนใฝ่ฝัน ไม่ว่าจะเก็บมาเพื่อสะสมหรือด้วยเหตุกลใดก็ตาม ถึงกับมีหลายคนสร้างรูปแบบ replica bike จำลองรูปทรง ในหมู่ของผู้ที่ชื่นชอบรถแข่งสไตล์คลาสสิกวินเทจ RC166 เป็นสัญลักษณ์ของประวัติศาสตร์การแข่งขัน และความเป็นเลิศทางวิศวกรรม ที่เกิดขึ้นเมื่อครั้งยุคสมัยหนึ่ง ครับทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวที่ถูกบันทึกไว้ของม้าสายพันธุ์แข่งของ Honda ที่เกิดขึ้น นี่คือ Honda RC166 รถแข่งในตำนานที่เป็นอีกจิตวิญญาณหนึ่งที่ขับเคลื่อนบนโลกมอเตอร์สปอร์ตในอดีตเมื่อวันวาน ครับผมและน้ำหม่อมก็ต้องขอปิดเรื่องราวตำนานของม้าสายพันธุ์ RC166 ไว้เท่านี้นะครับ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นของรุ่นไหนแบรนด์ใดอีก เรื่องราวแบบไหนโปรดติดตามนะครับ ทั้ง Man and Machine ซึ่งจะนำเสนอสลับสับเปลี่ยนกันไป ทั้งรุ่นรถต่างๆ เทคโนโลยีต่างๆ สารพันสาระบนโลกของรถเครื่องทั่วโลก ท่านไหนมีอะไรก็ทักทายกันมาในคอมเมนต์ได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้ หากมีอะไรขาดตกบกพร่อง หากผมอ่านหรือออกเสียงผิดไปบ้างก็ขออภัยด้วยเด้อเด้อเด้อนางเด้อ <laughs> ขอบคุณทุกท่านครับ อย่าลืมถ้าชอบก็โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นการให้กำลังใจกับช่องโมโตไบโซโล่ด้วยนะครับ ขับขี่รถคู่ขาของท่านไปแห่งหนตำบลไหนก็ขอให้มีความปลอดภัยตลอดทริปตลอดเส้นทาง ขอคารวะมาอย่างทุกท่านบ๊ายบายครับ